สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคน วันนี้เล็กจะมาแบ่งปันวิธีการทำชั้นวางเห็ดนะคะ มาดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะคะ เก็บภาพมาให้ดู ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมีไม้ไผ่ ไม้ไผ่สะดวกที่สุดนะคะในการทำชั้นวางเห็ด ที่เห็นอยู่นี่เป็นไม้ไผ่ที่นาที่สวนนานะคะ พ่อปลูกไว้หลายกอเหมือนกัน เพราะว่าไม้ไผ่ใช้ประโยชน์ได้หลายสิ่งหลายอย่างมากนะคะ อันนี้เป็นวิธีการ คือเราจะต้องกะประมาณก่อนนะคะ ว่าเห็ดเรามีกี่ก้อนนะคะ แล้วเราก็วัดความยาวนะคะ ว่าเราจะเอาโรงเห็ดยาวขนาดไหน ชั้นวางยาวให้พอดี หรือว่าเราจะทำเผื่อไว้ก็ได้นะคะ วิธีการก็คือนำไม้ไผ่มาผ่า วิธีการผ่าไม้ไผ่ อันนี้เป็นสูตรของคุณพ่อนะคะ อันนี้เล็กจ้างช่างมาทำนะคะ ก็คือแยกไม้ให้เป็นริ้ว วิธีการผ่าก็ใช้มีดนะคะ คมๆ แล้วก็ใช้ค้อนตีแบบนี้นะคะ จะได้เห็นวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เห็นไม้ไผ่แบบนี้แล้วคิดถึงข้าวหลามเนาะ ตอนเด็กพ่อกับแม่เผาข้าวหลามมาให้กินนะคะ แสบหลายข้าวหลามน่ะ ข้าวหลามที่เฮ็ดเองสิแสบได้จ้ะ เพราะว่าเฮาใส่บักพร้าว มัน หวาน ได้เต็มที่ แล้วก็ใส่เผือกเนาะจ้ะ ใส่เผือกใส่ถั่วดำก็ได้จ้ะ มักกินหลาย อันนี้ไม้ไผ่แบบนี้ก็เฮ็ดข้าวหลามได้จ้ะ มันจะเป็นไม้ไผ่อ่อนๆนะคะ ตรงนี้วิธีการแยกก็เป็นเคล็ดลับใครเคล็ดลับมันนะคะ อันนี้ที่เล็กเห็นช่างทำก็ถีบด้วยนะคะ ใช้เท้าถีบนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะแยกให้เป็นริ้วไม้ ถ้ามันมีปล้องของไม้ไผ่ มีเสี้ยน มีหนาม เราก็ผ่านะคะ เราก็ใช้มีดนะคะ ในการเก็บพวกเสี้ยนหนามต่างๆออกให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าทำทั้งทีก็ทำให้มันดีไปเลยเนาะนะคะ ป้องกันเวลาที่เราไปเก็บเห็ดป้องกันอุบัติเหตุเนี่ยค่ะ มันจะมีปล้องไม้ไผ่ตรงกลาง ก็เก็บงานให้เรียบร้อย จริงๆ งานแบบนี้ต้องให้ผู้ชายทำนะคะ แต่ว่าแถวบ้านเล็กป้าๆ น้าๆ ผู้หญิงก็ทำเก่งนะคะ บางทีก็แบบว่าเหลาไม้ตอกเองอะ ไม้ตอกเคยเห็นไหมคะ ที่ว่าเขาเอาไว้มัดรั้ว มัดข้าวต้มอะค่ะ ทำข้าวต้มมัด นี่ประโยชน์ของไม้ไผ่ใช้ได้หลายสิ่งหลายอย่าง นี่นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะต้องเหลาริ้วไม้แบบนี้ ต่อไปเราไปดูเลยนะคะว่าชั้นวางเห็ดเป็นอย่างไรนะคะ เชิญค่ะ พอได้ไม้ริ้วเหมือนเมื่อกี้แล้วนะคะ เราก็ตีเสานะคะ ให้เป็นหลักนะคะ อันนี้ใช้ค้อนนะคะ ค้อนปอน ตอกลงไปให้แน่นๆ นะคะ ตอนที่ช่างทำเล็กก็ไม่ได้อยู่นะคะ อันนี้ก็ให้เป็นฐานนี่นะคะ เป็นหลัก เว้นระยะอย่าให้ห่างมากนะคะ เพื่อความแข็งแรงนะคะ ตีสองด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้ ถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งได้จะดีนะคะ ในการกั้นนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้วางไม้ริ้วตัวนี้ค่ะ ที่เหลาเมื่อกี้นี้นะคะ วางลงไปนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้วางเห็ด อันนี้ช่างเขาวางให้สี่ริ้วเลยนะคะ นี่สี่ริ้วนะคะ ข้างละสอง เพราะว่าให้พอดีกับก้อนเห็ดนะคะ เนี่ย ก็วาง แล้วก็เราก็วางเห็ดสองชั้นนะคะ วางเห็ดลงไปสองชั้น พอสองชั้นเสร็จ ก็วางริ้วไม้ ไม้ไผ่เมื่อกี้อีกชั้นหนึ่งนะคะ วางสลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆ นะคะ เล็กให้ดูภาพประกอบด้วยคงนึกออกนะคะ อันนี้เป็นชั้นเห็ดอีกแบบหนึ่ง มันมีหลายรูปแบบนะคะ เอามาให้เพื่อนๆ ดูเป็นไอเดียนะคะ เผื่ออันนี้ก็ไม่ได้ยากอะไร แต่ว่าแข็งแรงนะคะ ทำก็โอเค มันจะมีอีกแบบหนึ่งแบบเอนนะคะ แบบเอนเล็กก็เคยไปดูมาแล้วนะคะ ที่เขาทำโรงเห็ด ก็จะวางสลับกันไปแบบนี้ แล้วก็ข้างๆ ก็จะใช้ไม้ไผ่ในการกั้นนะคะ แล้วก็อย่าให้โดนนะคะ อย่าให้โดนปากตรงนี้ของเห็ดนะคะ ปากเห็ดที่สำหรับเห็ดที่เขาจะออกนะคะ ก็วางระหว่างชั้นไปแบบนี้นะคะ แล้วมีกั้นกลางด้วย อันนี้เล็กปลูกประมาณ ค่ะ เมื่อกี้ท่านผู้ชมก็เห็นชั้นวางเห็ดจริงๆ ของเล็กแล้วนะคะ ส่วนนี้เป็น ชั้นวางเห็ดของน้าเล็กนะคะ น้าเขาชื่อเล็กนะคะ คือเห็ดที่เห็นอยู่นี้4 เดือนแล้วก็ยังออกมาเรื่อยๆนะคะ ก็มาดูชั้นวางของน้าเขาเห็ดก็เก็บได้เรื่อยๆ สาเหตุที่เล็กไม่ทำแบบเอนนะคะ เพราะน้าเขาแนะนำว่าถ้าทำแบบเอนเวลารดน้ำนะคะ มันจะโดนในรูเห็ดนะคะ รูที่เห็ดจะออกนะคะ เขาไม่ให้โดนน้ำ อันนี้โรงของน้าเขานะคะ ก็จะเป็นโปร่งๆ เขาบอกว่าเคยทำทึบแล้วเห็ดไม่ออกนะคะสำหรับเห็ดนางฟ้านะคะ จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือของน้าเขานะคะ เล็กก็เลยเอามาปรับใช้ของตัวเอง ของตัวเองก็จะทำแน่นหนากว่านี้นิดนึงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ